หายไปหลายวัน ตั้งแต่วันที่ 28 ก็ไม่ได้เจอเลย ผมไปทำภารกิจที่ต่างจังหวัด ก็ดีใจนะครับในวันที่ 28 ที่พวกเราได้ไปชุมนุมใหญ่กัน จริงๆแล้ววันที่ 28 นั้นเนี่ยมันเป็นการรวมพลังของคนไทยทุกคน ที่รู้ตัวว่าเป็นคนไทย แล้วคิดแต่ความถูกต้อง คิดว่าประเทศนี้ไม่ต้องการให้ใครมารุกล้ำอธิปไตย นั่นก็มั่นหมายว่าใครที่เป็นคนไทยหัวใจรักชาติก็ทุกคนรวมพลังกันได้ครับ นอกเสียจากว่าผู้นำเฮงซวยเท่านั้น ที่ไม่คิดถึงประเทศไทยและอธิปไตยของไทย ด่าทอไปถึงฝ่ายเดียวกันซึ่งเป็นทหารว่าฝ่ายตรงกันข้าม ก็ไม่เป็นไรครับ มึงมาเป็นนายกรัฐมนตรี มึงไม่คิดถึงคนไทย ไม่คิดถึงประเทศไทย มึงคิดแต่หัวอกพ่อมึงก็ตามใจมึง เดี๋ยวก็ไปเอง ดังนั้นในการชุมนุมในวันที่ 28 ที่ผ่านมานั้น ผมถือว่าประสบความสำเร็จ ในก้าวแรกของพี่น้องที่จะก้าวเดินกันต่อไปเพื่อประเทศไทยของเรา หลายๆคนบอกว่าการชุมนุมเรียกร้องรัฐประหาร มันเรียกร้องรัฐประหารตรงไหนวะ ไอ้ข้อเรียกร้องของเราคือรวมพลังปกป้องอธิปไตย เรียกร้องให้ผู้นำอย่าบอกว่าจันไรเลยโคตรกว่าจันไรเลย เรียกร้องให้นายก ซึ่งเราเห็นแล้วว่าการโทรศัพท์คุยกับผู้นำต่างชาติที่เขามาลุกล้ำอธิปไตยนั้น เหมือนกับคนที่ทรยศต่อแผ่นดินไทยให้เขาลาออก รวมพลังปกป้องอธิปไตยเรียกร้องนายกลาออก เรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลลาออกมันเรียกร้องรัฐประหารพ่อมึงตรงไหนวะทุกครั้งที่มีการรัฐประหาร เพราะผู้นำมันจังไรไงพี่น้อง ผู้นำทำผิดพลาดคอร์รัปชันไม่มีจริยธรรมไม่มีเป็นผู้นำทำร้ายประเทศไทยแต่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ร่วมมือกันทั้งรัฐบาลกอบโกยผลประโยชน์และพอพี่น้องประชาชนรู้ประชาชนก็ออกมาเรียกร้องให้มึงออกเพราะมึงไม่ออกไงเขาถึงรัฐประหารไอ้อัปรี หลายครั้งหลายหนพี่น้องดู ตั้งแต่ปี 49 ทักษิณชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีขอโทษที่ผมรู้น้อยกว่าพี่ พี่รู้มากกว่าผมว่าไอ้คนนี้มันใช้ไม่ได้ ออกมาขับไล่ต่างๆนานาแล้วก็บอกว่าคนหน้าเดิมก็คนหน้าเดิมที่ไม่เป็นขี้ข้าคนหน้าเหลี่ยมไงวะ ทำไมจะไม่เป็นคนหน้าเดิมล่ะครับ เพราะคนหน้าเดิมที่อยู่หน้าเวทีที่อยู่ที่นี่ที่ออกมาขับไล่ทักษิณชินวัตรเพราะเขารู้ว่ามึงเป็นคนชั่วไง เป็นคนไม่ดีไง เข้ามานับในประเทศไทยไอ้คนหน้าเหลี่ยมนี่ก็เลยเอาคนหน้าด้านมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งไง ปี49พี่น้องดูดิครับพอพี่น้องประชาชนรู้เท่าทันนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตร เขาก็ออกมาขับไล่ออกมาต่อต้าน พี่น้องได้รู้พี่น้องได้เห็น ฟัง คนปราศัยแต่ไอ้นี่มันหน้าด้านไม่ยอมไปมันทนอยู่ทนด้านทนอยู่ทนด้านจนกระทั่งกลายเป็นรัฐล้มเหลว ปกครองประเทศไม่ได้ข้าราชการก็ไม่ทำตามเพราะเขารู้ว่าไอ้นี่อยู่ไม่ได้แล้ว ใครล่ะครับเป็นคนเรียกมือให้เขามารัฐประหารเพราะทักษิณต้องการให้รัฐประหารไง พอรัฐประหารเสร็จแล้ว ทักษิณชินวัตร ก็ต้องออกไปประกาศว่าถูกกลั่นแกล้ง จากการรัฐประหารนี่คือแผนชั่วร้ายของทักษิณชินวัตรที่ทำมาทุกครั้งทุกครั้งครับพี่น้องที่เคารพ พอรัฐประหารตูมปั๊บ ทั้งที่ตัวเองผิดพลาดคอร์รัปชันศาลก็ตัดสินนะครับว่าคอร์รัปชัน แต่เข้ามายังไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว พอบอกว่าคอร์รัปชันประชาชนรู้ ไล่ก็ไม่ไปทนอยู่ทนด้านอยู่อย่างเงี้ย ประเทศก็เกิดความวุ่นวายสิครับเพราะคนก็ต้องการให้คนชั่วออกไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไง แต่นี่ทนอยู่ไม่ยอมออกไป พอไม่ออกไปทำไงครับรัฐก็ล้มเหลวใครเข้ามาจัดการก็ทหารก็ต้องเข้ามาจัดระเบียบถูกต้องไหมครับ ผมคนหนึ่งที่ไม่ต้องการรัฐประหารก็ต่อต้านรัฐประหาร ก็ต้องออกมาต่อต้านทุกครั้งไปครับจะอยู่ตรงไหนจะอยู่สีใดเมื่อก่อนนั้นผมออกมาต่อต้านผมไม่ใช่ขี้ข้าทักษิณครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทักษิณทำเพราะเราต่อต้านรัฐประหารในขณะนั้นก็หน้ามืดตามัวแล้วครับไม่เอารัฐประหารทักษิณผิดตรงไหนคนอย่างธนาวุฒิก็ไม่เคยไปใส่ใจก็ด่ารัฐประหารอย่างเดียว นี่แหละครับมันเป็นผลพวงของทักษิณชินวัตรที่ให้บ้านเมืองให้ทหารเข้ามาจัดการระเบียบคือรัฐประหารแล้วสุดท้ายก็โทษรัฐประหารตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไงครับ ในสมัยยิ่งลักษณ์ก็เหมือนกันครับ เช่นเดียวกันพี่น้องประชาชนรู้ว่าเอ้ยไอ้หานี่มันจำนำข้าวโกงอย่างนั้นโกงอย่างนี้ทุกอย่างรู้หมด สุดท้าย เรื่อง นิรโทษกรรมสุดซอย ก็ยังไม่ออกอีกครับพี่น้องครับ ไม่ยอมออกดื้อด้านทนด้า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 นสุดท้ายก็ ล้มเหลวอีกเช่นเคย ประชาชนไม่เอารัฐบาลชุดนี้แต่มันอยากจะอยู่ทู่ซีไปเพื่อที่จะบริหารประเทศอยู่ทั้งที่ยุบสภาแต่มึงยังมีหน้าตามารักษาการนายกรัฐมนตรีดูทีครับ ก็เพื่อการเลือกตั้งสุดท้ายก็รัฐประหารเห็นไหมครับ ประชาชนก็เรียกร้องอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาแล้วรัฐประหารมาจากไหนมาจากพี่น้องประชาชนหรือครับ ไม่ใช่ สมควรยกย่องประชาชนที่ต่อต้านรัฐบาลชั่วด้วยซ้ำไป ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องที่เคารพ ผมไปบอกวันนั้นเวลามันน้อยได้คุยประมาณค่อย10 นาทีพอขึ้น5 นาทีก็บอกหมดเวลา แต่เราไม่ได้ เรานี่ไม่ได้ตกลงกันก่อนว่าหมดเวลามันเหลืออีก5 นาทีเสียดายวันนั้นจะด่าอีกหน่อยก็ไม่ทันแล้วเพราะเขาบอกหมดเวลา ผมก็บอกว่าต่อก็แล้วกันจากวันนั้นจนถึงวันนี้ถึงไม่ได้พูดก็มาพูดเวทีนี้ก็ได้ เห็นไหมครับมันก็เลยถูกรัฐประหาร มาวันนี้ปัญหามันเกิดขึ้นครับพี่น้องครับ ปัญหาเกิดขึ้นเพราะหน้าเหลี่ยมเอาหน้าด้านมาเป็นนายกรัฐมนตรีไงครับ เอามาเป็นแล้วไง คนก็เห็นนี่ครับการโทรศัพท์ ก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นไรครับเวทีนี้ต่อต้านมาตลอดเวลาตั้งแต่ทักษิณชินวัตรลงจากเครื่องบิน และสุดท้ายก็ไปที่ศาลศาลตัดสิน ให้จำคุก8 ปี กลับมาปั๊บไม่เคยติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเวทีนี้ก็เรียกร้องและต่อต้าน แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้ประเทศนี้มันเสื่อมทรามและต่ำช้าลงในสายตาของประเทศแล้วนอกจากทักษิณมาแล้วไม่ติดคุก มีหนำซ้ำเอาเด็กน้อยมุงมิงมาเป็นนายกรัฐมนตรีครับ แต่เด็กน้อยมุงมิงเนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอ้ยไอ้พวกนี้มันคุยกับฮุนเซนน่าจะเป็นลูกไก่ในตำปือผมบอกไม่ใช่นี่น่าจะเป็นลูกหมามากกว่า ไม่ใช่ลูกไก่ในกำมือครับก็เป็นลูกหมาในอ้อมอกของพยัคฆ์ร้ายนั่นแหละครับ ฮุนเซนก็ไปกอดแล้วไปลูบลูบลูบ พออยากได้อะไรก็ไอ้ลูกมึงทำให้กูเนี่ย มันถึงออกมาเป็นคลิปเสียงที่บอกว่า uncle อยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวหนูจะจัดการให้ครับ สิ่งสำคัญพี่น้องที่เคารพครับ สิ่งที่เราเห็นว่าเสียเกียรติภูมิของประเทศไทย นายกรัฐมนตรีนอกจากคุยกับอริราชศัตรูที่เขาลุกล้ำดินแดนเราแล้วเนี่ย ยังผลักไส ให้ทหารหาญซึ่งเป็นแม่ทัพภาคที่สองที่เขา ดูอธิปไตยของเขาของไทยเรารักษาอธิปไตยเอาเกียรติและศักดิ์ศรีชีวิตเป็นเดิมพัน ผู้นำประเทศไทยผลักไสว่าอยู่ฝ่ายตรงข้ามแล้วมึงยังมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีทำหาอะไรวะ ผลักไสครับ ให้ไปเป็นฝ่ายตรงข้าม และบอกว่าพวกเราคือฮุนเซน ที่เป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ให้ทหารเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยของไทยดูสิครับพี่น้องที่เคารพ มันเป็นการเสียเกียรติภูมิของประชาชนคนไทย พอประชาชนคนไทยรู้อย่างนี้ปั๊บก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ลุกขึ้นมาต่อต้านและสุดท้ายก็บอกให้มึงลาออกแต่มึงไม่ลาออกก็ต้องขับไล่มึงให้ออกไปไง นี่ไงครับ ที่ผมบอกว่าปัญหามันมาจากหน้าเหลี่ยมตั้งคนหน้าด้านให้เป็นนายกรัฐมนตรี พอเรื่องนี้เกิดขึ้นปั๊บ มีหนำซ้ำแถลงข่าว บอกเอ้าที่พูดไปนี่หนูไม่ได้อะไรประเทศไทยก็ไม่เสียหายโหให้ได้ยินถึงในทำเนียบอ๋อไม่ต้องโหทำเนียบมันไม่อยู่แล้วมันอยู่บ้านจันทร์สองล่าโหให้ได้ยินถึงบ้านจันทร์สองล่าสักทีครับพี่น้อง ดังมากกว่าก่อนวันที่28ที่ผมมาขึ้นนะครับ วันนั้นโหในลำคอวันนั้น28 27วันที่27เนี่ยผมมาปราศัยตรงนี้ครับ ผมบอกไหนไอ้โหให้ได้ยินถึงทำเนียบนะ พี่น้อง กลัวมันจะออกไปก่อนแล้วการชุมนุมมันจะยุติไง ผมรู้นะ หลายคนบอกไม่กล้าเพราะเขานัดวันที่28วันนั้นผมมาวันที่27นะถ้าผมจำไม่ผิด27หรือ26เนี่ยบอกให้พี่น้องโหให้ได้ยินถึงทำเนียบโอ้ไม่กล้าโหครับเพราะเขานัดกันวันที่28ชุมนุมกลัวมันออกไปก่อนแล้วไม่มีการชุมนุม ไม่ธรรมดานะพวกเรา นี่แหละครับมันเป็นเช่นนี้ก็การชุมนุมในวันที่28หลายคนโทรมานะพรรคพวกผมบอกแม่เขาอะ ป่วยออดออดเอ็ดเอ็ดแต่เกลียดไอ้พวกบ้าชั่วนี้ที่มันมาเป็นรัฐบาลมาก พอเขาประกาศชุมนุมนะครับ วันนั้นเรานัดกันชุมนุมวันที่เท่าไหร่ผมไม่ทราบเป็นอาทิตย์แหละกว่าจะมาชุมนุมแกเริ่มลุกขึ้นมาเดินครับ แม่ของเพื่อนผมแกเริ่มลุกขึ้นมาเดินพอวัน28เดินเองไม่ต้องจูงครับมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับพี่น้องครับ แล้วนี่ก็ไม่รู้จะชุมนุมกันวันไหนเนี่ยไม่รู้แกกลับบ้านแกจะป่วยอีกหรือไม่รอวันที่เขานัดจะชุมนุมไหนเนี่ยจะหายอีกขึ้นมาอีกแล้วมาชุมนุมอีก ที่พวกเราเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ดังนั้นวันนั้น27ผมบอกให้โหไปถึงทำเนี่ยโหน้อยๆกลัวอุ้งอิงออกไปและชุมนุมมันจะไม่มีจะไม่ได้เจอพรรคพวกที่มาจากต่างจังหวัด เอาโหอีกทีให้ได้ยินถึงบ้านจานสองล่าว่ากูทนไม่ไหวแล้วเว้ย <laughs> อย่างเงี้ยไม่รู้มันไปทางไหนครับมันต้องมีทางไปทางหนึ่ง ไม่ลงรูก็ไปทางอากาศ ก็ให้มันได้รู้ไปครับนี่คือการชุมนุมของวันที่28อย่างนั้นมันโหผมแล้วนะครับ <laughs> นี่เราให้โหนายกให้ได้ยินถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าว่าคนประเทศไทยประชาชนไม่อยากให้มึงอยู่ในตำแหน่งนี้ แต่ถ้าโห นี่เดี๋ยวผมเข้าใจว่าโหผมนะ นี่แหละครับพี่น้องที่เคารพแล้วคนทำไมผมถึงบอกว่า ไอ้นี่มันหน้าด้านเพราะมันไม่ยอมรับความจริง ในสิ่งที่เขาทำออกไปผิดหรือถูกแยกชั่วไม่ออกแยกดีไม่ออกทำไมครับ ทำไมเขาถึงเป็นแค่นั้นครับเพราะนานาชาติทั่วโลกนี่เขารู้หมดว่าไอ้อุ้งอิงเด็กน้อยๆคนเนี้ยมันไม่รู้ประสีประสาอะไรเลย อย่าว่าเป็นผู้นำประเทศไทยเลยครับ เป็นหัวหน้ายามยังไม่ได้เลยสำหรับมุ้งมิ้งคนนี้ครับ แล้วเสือกมาเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าไม่มีพ่อชื่อทักษิณ มาเหยียบหน้าผมได้เลยว่าไอ้หนูคนนี้ไม่มีทางเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเชื่ออย่างนั้นมาตลอดเวลา นานาชาติทั่วโลกแม้แต่ สื่อมวลชนทั่วโลกเขายังวิพากษ์วิจารณ์ ว่านางสาวแพทองธารคนนี้ไม่มีปัญญาที่จะมาเป็นผู้นำประเทศ ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเลยเอามาวางเป็นนายกรัฐมนตรีก็เสียชาติเกิดเปล่าๆแต่ทักษิณชินวัตรก็ต้องเอามาครับเพราะไม่รู้ให้ใครมาเป็นเพื่อทำหน้าที่แทนเขา ก็ที่ผมบอกว่าหน้าเหลี่ยมสั่งไอ้หน้าด้านทำตามทันที มันเลยกลายเป็นเรื่องแบบนี้ครับ แล้วพอ28เราชุมนุมกัน หลังจากนั้นวันที่หนึ่ง พวกเราก็รอคอยกัน ว่ากรณีที่เขาสวไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญเรื่องขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรง แล้วก็ไม่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไง สุดท้าย ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ เห็นไหมครับหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่พวกนี้มันไม่ธรรมดา ไอ้คนหน้าด้านกับคนหน้าไม่ดีเนี่ย มันไม่ธรรมดามันวางแผนไว้ ในการปรับครม.เอานายกรัฐมนตรีไปเป็นควบรัฐมนตรี วัฒนธรรมนี่ แสดงว่าสนใจผมแกล้งพูดว่าให้รู้เนี่ยไม่เคยสนใจไม่ใช่นั่งหลับกันทุกคน ไปควบรัฐมนตรีวัฒนธรรม พี่น้องดูดิ และคนนี่นะมันขาดจริยธรรม ไปเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมแล้วมึงจะเอาวัฒนธรรมเขมรมาใช้กับประเทศไทยหรือวะ ดูดิครับ และสุดท้ายพรุ่งนี้ในวันที่3แล้วเวลาทุนเสนอรายชื่อไปเป็นครม.อุ๊งอิ๊งในขณะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีเสนอชื่อมุ้งมิ้งไปเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และพี่น้องครับผมก็ฉงนสนใจว่าเฮ้ยทำไมมึงไปอยู่กระทรวงนี้วะ ในขณะที่มึงเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมไม่ควบกลาโหมว่าดูแลฝ่ายความมั่นคง กระทรวงควบมหาดไทยวะดูแลผู้ว่าหรือกระทรวงควบกระทรวงศึกษาวะจะได้ดูแลนักเรียนแต่นักเรียนคงไม่ทำตามเพราะโง่อย่างนี้เขาไม่เอาหรอก ไอ้นี่ไปคุมวัฒนธรรม และวัฒนธรรมมันก็ดูแลตาเมืองโต๊ด ตาเมืองทม ตาควายอยู่ตรงนั้นนะพี่น้องที่มันมีปัญหาอยู่พอดี เพราะ ตาเมืองทม ประเทศไทยเขาขึ้นทะเบียนไว้ให้เป็นสมบัติของประเทศไทย ของ วัตถุโบราณของประเทศนี้มาตั้งแต่ปี2478แล้วครับพี่น้อง เขาขึ้นมาแล้วแต่ว่าวันนี้ อังเคิล ฮุนเซน เขาก็โทรศัพท์คุยกันกับไอ้หลานสาวคนนี้ครับ แล้วไอ้หนูคนนี้ไปเป็นรัฐมนตรี กระทรวงวัฒนธรรมพี่น้องคิดเหมือนผมหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมคิด มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่าที่ไอ้ตาเมืองควายตาเมืองโต๊ดและตาเมืองทมไปให้กับเขมรวะ นี่มันน่าคิดนะครับ ไอ้อยู่ดีไอ้หนูนี่ไปเป็นเฮ้ยคุมกระทรวงนี้เลยแล้วเขตแดนตรงนั้นมันมีปัญหา ฝั่งกัมพูชาเขาบอกว่าเอาเรื่องนี้ไปขึ้นศาลโลกดูสิครับ พี่น้องครับ คิดเหมือนผมหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมคิดนะ เพราะว่าถ้าเอา คนขายชาติ ไปดูแลเรื่องเหล่านี้คิดดูดิครับว่ามันจะเสียชาติไหม ถ้าไม่ใช่มีคนไทยป่านนี้ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วครับเรื่องการแบ่งสมบัติในอ่าวไทยเรื่องน้ำมัน นี่ก็เป็นเรื่องหลักที่เขาโจษจันกันนะครับ ว่าสมเด็จฮุนเซนโกรธอะไรนักหนาน่าจะโกรธรับตังกันมาแล้วแบ่งสมบัติกันแล้วแต่ทำให้ไม่ได้ในการแบ่งสมบัติแก๊สหรือน้ำมันในอ่าวไทยที่มี10 ล้านล้าน มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับพี่น้องที่เคารพ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราสมควรจะอยู่กันต่อไปก็เพราะว่า พี่น้องต้องเข้าใจนะ เราต้องอยู่เพื่อสู้กับคนชั่วๆแบบนี้ นี่ถ้าไม่มีพี่น้องประชาชนคนไทยออกมาลุกขึ้นสู้ ไอ้พวกนี้ก็อยู่กันแบบสบายประชาชนก็อยู่กันแบบรอวันไปทีรอเศษเงินที่เขาโยนมาให้ แต่สิ่งหนึ่งนะครับพี่น้องที่ผมดีใจ เมื่อวันนี้หลังจากศาล รัฐธรรมนูญประกาศให้มุงมิงนายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่พี่น้องเชื่อไหมหุ้นขึ้นว่ะ ก่อนหน้านี้ที่มุ้งมิ้งเป็นนายกรัฐมนตรีมันตกเอาตกเอาตกกันจังถึงตาตุ่มเลยครับพี่น้องหุ้น พอศาลรัฐธรรมนูญประกาศปั๊บให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จะกี่วันกี่เดือนก็ไม่รู้ครับหุ้นเสือกขึ้นครับพี่น้องนี่ขึ้นยังไม่ลงเลยครับตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ นี่แสดงนักลงทุนเขาเห็นแล้วครับว่าไอ้ตัวปัญหาคือตัวนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ตัวอื่นครับ เห็นไหมขนาดหยุดปฏิบัติหน้าที่ยังขึ้น20จุด นี่ถ้ามึงออกไปเลยผมคิดว่ามันขึ้นเป็น100จุดแน่และขึ้นตลอดไปแน่นอนครับ ดูดิก็ดูดินักลงทุนเขายังมองออกครับ ว่าประเทศนี้มันเอาคนที่ไม่มีปัญญาแบบนี้มาทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศไม่ได้ แล้วปัญหาโลกมันก็เยอะ เราก็เคยรู้เราก็เคยเห็นแล้วใช่ไหมครับพี่น้องที่เคารพ ว่า
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ โอ้โหเสียงดังไม่ถึงบ้านจันทร์สองล่าเลยอ่ะ เอาต่ออีกหน่อยนะครับ และพี่น้องครับ ในการชุมนุมของเรานั้นเราก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ทุกคนประชาชนและแกนนำบนเวทีไม่เคยเรียกร้องให้รัฐประหาร ไม่ต้องให้อำนาจใดๆที่ไม่มาตามรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เข้ามาจัดการ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองนี่คือฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านนี่มันไม่ได้ด่าคนบนเวทีมันด่าพี่น้องประชาชนหาว่าระวังนะเดี๋ยวคนบนเวทีมันจะ ใช้ขายเหมือนกับสนสะพานให้ ฝ่ายค้านคือพรรคประชาชน ผมไม่เคยด่าไม่เคยว่านะครับแต่ก่อนนั้นก็ชื่นชมเชียร์อยู่แต่วันนี้ขอด่าสักทีว่ามึงอาชาติชั่วแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ มีที่ไหนครับ ถ้าฟังกันดีๆเนี่ยบนเวทีไม่เคยเรียกร้องเรื่องรัฐประหาร และพี่น้องประชาชนมาด้วยใจบริสุทธิ์ไม่มีใครจ้างมาผมรับประกันได้ แล้วคนมากันขนาดนั้นมึงยังกล่าวหาว่าคนไม่มีความรู้ความสามารถอีกเหรอ ประชาชนรู้เขาเห็นว่าเป็นยังไงประเทศนี้วันนี้ แล้วพวกมึงเวลาอธิบายไม่ไว้วางใจ อภิปรายไม่ไว้วางใจในแต่ละเรื่องทำไมไม่ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญวะ ก็รู้อยู่นี่ตั้งแต่ตัว PN โอนหุ้นให้และไม่จ่ายภาษีของนายกรัฐมนตรีผิดอย่างชัดเจนครับ ในสภาตอบอย่างชัดเจนนะมุงมิงนายกรัฐมนตรี บอกว่าใครๆก็ทำกันอย่างนี้แหละ แต่มึงไม่สมควรทำเพราะมึงเป็นนายกรัฐมนตรีสมควรทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนอื่นเขาเห็น ไม่ทำครับ ตัว PN มี งบที่เขาใหญ่เห็นไหมครับเยอะแยะมากมาย แล้ว ฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคประชาชนทำไมไม่ไปยื่นถอดถอนวะ และมาบอกว่าเฮ้ยไม่อยากเอาหอกทมิฬไปทำร้ายใคร แล้วถ้ามึงไม่เชื่อมั่นในกฎหมายมึงมันเลือกตั้งทำหอกอะไรวะ การเลือกตั้งแสดงว่าคุณยอมรับในกฎหมายยอมรับในกติกาที่มันเป็นอยู่ ถ้ากติกาตรงไหนไม่ดีมึงก็เสนอแก้ไขไปที่ แต่นี่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่เอากูทำเฉพาะส่วนที่กูได้ แล้วเวลานี้พี่น้องดูเลยครับโอ้โหโผล่มา พอนายกรัฐมนตรีเพลียงพล้ำทำลายประเทศไทยเองแล้วโพถึงมา หัวหน้าพรรคประชาชนโอ้โพขึ้นพับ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 ผมไม่ว่า โพขึ้นแบบไหนอย่างไรคนจะเลือกอย่างไรแต่คุณต้องรู้กาลเทศะที่ ความผิดของนายกรัฐมนตรีในวันนี้มันไม่เกี่ยวกับสภามันเป็นความผิดส่วนตัว ไอ้นี่พอโพมามึงบอกเรียกร้องให้ยุบสภาท่าเดียวไอ้บ้าเอ้ย ยุบสภาก็ได้ไม่เป็นไรแต่ให้มันมีทางออกแต่เขาไม่ยุบมันทำยังไงวะ นายกรัฐมนตรีกับพรรคเขามันยังหน้าด้านอยู่มันอยากอยู่ในอำนาจ มันอยากจะใช้งบประมาณเงินทอนเข้ามาอยู่เพื่อเข้าพรรคและเข้าส่วนตัวเพื่อที่จะใช้ไว้หาเสียงครั้งหน้ามึงไม่รู้บ้างมึงเป็นฝ่ายค้าน สิ่งไหนที่มันพลาดพลั้งก็ว่ากันไปแต่อย่าด่าพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนมาด้วยแรงศรัทธาเพื่อรักประเทศไทยมารวมพลังแผ่นดินเพื่อปกป้องอธิปไตย ไม่ได้ว่าเพราะใครจูงมา นี่ผมถึงเห็นผมถึงบอกพี่น้องนะครับพรรคประชาชนผมถึงต่อว่านี่ยังด่าไม่มาก แต่ถ้าคุณยังด่าประชาชนที่มาชุมนุมกันอยู่ต่อไปกูจะไปด่าทุกวันทุกวันเหมือนกับอุ้งอิงเลย นี่ผมอุตส่าห์เชียร์อยู่นะว่าแนวทางใช้ได้ เสียอย่างเดียวเรื่อง112หยุดยุติเขายุติแล้ว ดังนั้นการชุมนุมของพี่น้องประชาชนให้ดูเป้าหมายก่อน ว่าการชุมนุมของพี่น้องประชาชนเป้าหมายเขาคืออะไร เหตุผลมันมาจากตรงไหนล่ะที่เราชุมนุมอยู่ตรงนี้ มาจากทักษิณเหยียบประเทศมาใช่ไหม เหยียบประเทศมาและศาลตัดสินให้ติดคุกสุดท้ายมึงยังไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเราก็ชุมนุมเรียกร้องให้จัดการเรื่องนี้ เรื่องที่สองที่เราชุมนุมมาตลอดคือคาสิโนเห็นไหมครับเรื่องที่สามที่เราชุมนุมและเป็นเรื่องใหญ่ที่ออกมาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกและเรียกร้องให้พรรคร่วมลาออก มันก็มาจากคลิปเสียงที่นายกรัฐมนตรีประเทศนี้คุยกับประเทศเพื่อนบ้านและประเทศเพื่อนบ้านคนนั้น ล้ำแดนเรามาพวก เหนื่อยแล้วเนี่ย ล้ำแดนเรามาล้ำอธิปไตยเรามาเราถึงมาปกป้อง ดูสิครับแล้วฝ่ายค้าน ถ้าคุณจะร่วมกับพี่น้องประชาชนคุณลาออกจากการเป็นสสทางพรรคเลย มันจะได้ไม่มีต้องอะไรก็ทำกันใหม่และไปเลือกตั้งกันใหม่ ดูสิครับ มือไม่พายเอาตีนราน้ำ ไม่สนใจพี่น้องประชาชนที่เขาปกป้องอธิปไตย ไม่ใส่ใจพี่น้องประชาชนในสิ่งที่เขาเรียกร้อง คุณก็รู้คุณก็เห็นอยู่นี่ครับ ว่าอะไรที่เป็นประโยชน์คุณก็มาร่วมสิครับ ไม่มาร่วมแต่อย่ามาด่าประชาชน ด่าคนบนเวทีไม่เป็นไรมึงด่ากูมากูก็ด่ามึงไปเป็นเหมือนกัน แต่อย่าไปต่อว่าพี่น้องประชาชน ที่เขาเดินทาง มาร่วมชุมนุมนั่นมาด้วยแรงศรัทธาและแรงกำลังใจที่มาปกป้องอธิปไตยให้กับประเทศนี้ครับ ก็ดูไปครับพี่น้อง ใครไปบอกว่าพี่น้องมาแบบนั้นมาแบบนี้ก็ให้สติ๊กชื่อไว้ ว่าคนแบบนี้ มันก็คล้ายๆกับคนหนักแผ่นดินเช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีครับ แค่นั้นเองครับ ดังนั้นพี่น้องครับก่อนจะลงจากเวที พี่น้องครับ เราจะมีนัดกันชุมนุมกันอีกเดือนสิงหา ไอ้ผมนี่ว่ามันนานเกินไป นานสำหรับเรานะ ถ้านายกยังไม่ออกความเสียหายจะเกิดขึ้นแบบไหนอย่างไรไม่รู้ครับ แต่ว่ามันต้องทนแล้วครับเพราะต้องดูว่าศาลรัฐธรรมนูญสุดท้ายแล้วจะวินิจฉัยและตัดสินยังไง แต่ในขณะที่เรา ยังไม่ถึงชุมนุมใหญ่ที่นี่ก็ยังมีสายทางที่เราจะเดินกันไป ว่างที่ไหนเมื่อยตัวเมื่อไหร่ก็มานั่งฟังกันที่นี่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นผลพวงของการขับไล่ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตครับ ดังนั้นไม่เป็นไรครับ อย่าไปใส่ใจนายกคนนี้ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งเกี่ยวกับจริยธรรม แต่เขาจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรม ในความรู้สึกของผมนะ ไอ้คนที่ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ในเรื่องผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยแล้วไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ถ้าเป็นคนที่เขามี วุฒิภาวะ แยกดีแยกชั่วเขาจะต้องประกาศและแถลงข่าวว่า ดิฉัน แพทองธารชินวัตรจะไม่ขอเข้าเฝ้าเพราะตัวดิฉันยังมีมลทินอยู่ค่ะรอให้ศาลตัดสินก่อนแล้วค่อยทำค่ะ แต่นี่ ผมไม่เชื่อแบบนั้นครับ เพราะคนหน้าด้านแบบนี้ มันต้องไปเชื่อเถอะและมันต้องทำแบบไม่รู้ไม่ชี้เหมือนที่มันเคยทำมาแต่นั่นแหละครับตีนประชาชนก็คอยเหยียบมันสุดท้ายกลายเป็นว่าไม่มีแผ่นดินอยู่ไปกับพ่อมันก็แล้วกันครับ สุดท้ายครับ ขอเอาวลีของอาจารย์ แก้วสรร ให้พี่น้องได้ฟังและให้ได้ติดใจ สิ่งที่อาจารย์แก้วสรรบอกไปในวันชุมนุมวันนั้นครับ รู้ไหมครับพ่อติดคุกลูกออกไปพ่อติดคุกลูกออกไปแต่ตอนนี้พ่อติดคุกลูกติดคุกพ่อติดคุกลูกออกไปพ่อออกไปลูกติดคุกลูกกับพ่อติดคุกไปด้วยกันสวัสดีครับ